เมืองปาเล็มบังครับ ที่นี่เขามีตลาดหินที่ค่อนข้างคึกคักมากเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าความนิยมของเขาเนี่ยไม่ได้เอามาทำเป็นสร้อยข้อมือเหมือนกับบ้านเราแต่ว่าจะเอาหินสีไปทำอะไร
อือฮึ เหรอคะ
เราไปติดตามพร้อมๆกันครับ ช่วงนี้เครื่องประดับที่ทำจากหินสีกำลังเป็นที่นิยมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะในบ้านเราเท่านั้นครับคุณผู้ชม ชาวอินโดนีเซียเขาก็นิยมกัน วันนี้ผมจึงพาบุกมาถึงตลาดขายหินเล็กๆ ที่มีชื่อว่าปาซาร์จินเดในเมืองปาเล็มบัง ของจังหวัดสุมาตราใต้ มาดูกันนะครับว่าบรรยากาศที่นี่จะคึกคักขนาดไหน หินที่ขายอยู่ในตลาดนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีอยู่หลากหลายสีนะฮะ แต่ว่าจะมีอยู่หนึ่งสีครับที่จะมีชื่อพิเศษหน่อย เพราะว่าจะชื่อว่าเรดสยามนะครับหรือว่าสยามสีแดง ผมถามพ่อค้าที่นี่นะครับบอกว่าหินสีแดงเนี้จะมาจากเกาะชวาครับแล้วถามว่าทำไมถึงชื่อสยาม เป็นเพราะว่าชื่อของประเทศไทยนะครับไม่ว่าไปตั้งชื่อกับผลิตภัณฑ์ชนิดใด ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นเป็นสินค้าระดับที่มีคุณภาพขึ้นมาครับ และเมื่อเอามาเจียระไนแล้วนะฮะหินสีแดงอันนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ
Rice from Siam is a good one.
Oh, so the quality one.
The quality one.
But this comes from Java.
Yeah, from Java.
From Java Island. เมื่อก่อนพื้นที่บริเวณนี้เป็นตลาดขายของมือสอง แต่ว่าเมื่อช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ความนิยมหินสีของชาวอินโดนีเซียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนที่นี่ครับเปลี่ยนไปกลายเป็นตลาดซื้อขายหินสีที่มีความคึกคัก ตั้งแต่เช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นเลยครับ ปาซาร์จินเดเป็นตลาดที่มีหินหลากหลายชนิด หลากหลายสี ทั้งเจียระไนแล้วและยังไม่เจียระไน หรือว่าจะมาแบบดิบๆ อย่างร้านนี้ ที่เพิ่งจะเทกองหินที่ขนมาจากเมืองบาตูราจา เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งหินทางตอนใต้ของเกาะสุมาตราครับ ส่วนวิธีการเลือกนั้นขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน แต่ว่าอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไฟฉายครับ
The light can go through from the bottom to here.
พ่อค้าที่นี่สอนผมว่าเวลาใช้ไฟฉายส่องนะครับ ให้ดูว่าแสงนั้นส่องทะลุหินเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทะลุเข้าไปได้มากก็แปลว่าเป็นหินที่ดีครับ ตลาดแห่งนี้ยังมีบริการครบวงจร เมื่อลูกค้าเลือกซื้อหินที่ตัวเองพอใจแล้ว ก็สามารถสั่งเจียระไนได้ทันที โดยวิธีเจียระไนนั้นเป็นแบบดั้งเดิมอย่างที่เห็นครับ หากเปรียบเทียบกับเมืองไทยบ้านเราที่นิยมนำหินสีมาทำเป็นสร้อยข้อมือ ชาวอินโดนีเซียต่างออกไปนะครับ เพราะว่าพวกเขานิยมสวมเป็นแหวนและส่วนน้อยที่เชื่อในเรื่องของพลังของหิน ขณะที่บางส่วนเชื่อว่าหินนั้นทำให้เกิดการเสพติด หากได้ครอบครองแล้วก็จะอยากได้อีกไม่รู้จบ ปัจจุบันการซื้อขายหินสีของที่นี่เป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตครับ